ช่วงรู้รับรู้ทันป้องกันภัยพิบัติ
ปภ.ร่วมสร้างความปลอดภัยทางถนน แนะคนพร้อม รถพร้อม เดินทางปลอดภัย ลดเสี่ยงอุบัติเหตุ
ช่วงรู้รับรู้ทันป้องกันภัยพิบัติคุณผู้ชมคะใกล้ถึงช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลปีใหม่แล้วหลาย ๆ ท่านเตรียมเดินทางท่องเที่ยว ซึ่งการเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมขับรถ การตรวจสอบสภาพรถให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนวันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีคำแนะนำในการเตรียมพร้อมก่อนออกเดินทางจากบ้านมาฝาก ไปพบกับมิสเตอร์ปอพอค่ะ
สวัสดีครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะข้อควรปฏิบัติในการเตรียมพร้อมก่อนออกเดินทาง ดังนี้ เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมขับรถ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่อดนอนติดต่อกันหลายวัน เพื่อป้องกันการหลับในขณะขับรถ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ทานยาที่มีฤทธิ์กดประสาท เพราะส่งผลต่อสมรรถนะในการขับรถ ตรวจสอบรถให้พร้อมใช้งาน สังเกตการทำงานของระบบเบรก ยางรถยนต์ สัญญาณไฟ และเครื่องยนต์ต้องทำงานได้อย่างปกติ จัดเตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉินไว้ประจำรถ พร้อมศึกษาวิธีใช้งาน จะได้แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินทันท่วงที กรณีรถมีอาการผิดปกติ เช่น เครื่องยนต์มีเสียงดัง มีสัญลักษณ์ไฟเตือนบนหน้าปัดรถ ให้นำรถไปตรวจสอบ และซ่อมแซมก่อนนำไปใช้งาน เลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย วางแผนและเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ชำรุด หรือเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ อย่าลืมนะครับ คนพร้อม รถพร้อม เดินทางปลอดภัย ลดเสี่ยงอุบัติเหตุ ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วันนี้ผมมิสเตอร์ปภขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะได้มานั่งรับประทานเป็น Family Gathering เมนูของเราวันนี้จากไก่งวงก็ขอฝากไว้เป็น Christmas Pork Stew ให้กับแฟน ๆ รายการนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ให้ใช้วันหยุดพักผ่อนเต็มที่เพื่อจะได้ต้อนรับสัปดาห์ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมา ถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายกินได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพ กายใจ Happy Life กับคุณรีด